ครับสวัสดีครับพี่น้อง <laughs> มื้อนี้ เสน่ห์ลูกอีสาน พาพี่น้องขึ้นมาเก็บเห็ดคือเก่าล่ะพี่น้องมื้อนี้ ขึ้นมาแต่ว่ามื้อนี้ขึ้นมา สวยแน่เลยพี่น้องขี่ตะเวนแดงแล้วแต่ว่าเข้าป่าก็ได้แย่งคือเก่า เข้าป่าก็ได้แย่งหาคือเก่าเพราะว่ามา มามาแต่เช้าเนาะเช้ามืดเนาะพี่น้องเนาะ มากับมาฮอดดอนส่วนตัวดอนเก่าดอนเดิมเลยพี่น้องก็มาแวะเบิ่ง แม่บ้านมาหอดกับมันหลายดอนนี่ก็ได้ย่างเขาวีวีมาก่อน เห็นแล้วเห็นแล้วมาเบิ่งมาซั่นว่า
มาเบิ่งพี่น้อง
เฮ้ย
สะอ่อนคักหลายไข่แรกแหกหมานเขาจ้ะพุ่นน่ะ
นี่
พี่น้องเบิ่ง
เบิ่งพี่น้อง
พุ่นล่ะ ป๊าด
นี่ มาเมื่อไหร่ต้องแวะดูนี่
โอ้โอ้โอ้ ยพี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่งพุ่นล่ะใหญ่กว่ากำปั้นเด้จ้ะป๊าด
พี่น้อง
พุ่นน่ะเบิ่งหักโปะเลย ปาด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  พี่น้อง <laughs> ใหญ่คักใหญ่คัก
พี่น้องมีไข่แล้วก็มีบานอยู่พี่น้อง มีบานน้ำอยู่ครับผม แต่ว่าไข่นั่นถ้าบานผมว่าโอ้ยใหญ่กว่าจานเนาะ มีบานเนาะพี่น้องเบิ่งดอกนี่พี่น้อง ว้าดอนแห่งความหวังอีหลีพี่น้องดอนนี่ <laughs> เบิ่ง ว่างวดนี้ ได้เห็ดเพิงเหลียงใหญ่พร้อมบัดนี้พี่น้องเอ้ยเบิ่ง พูดอะ ใหญ่ตัวมโหฬารอีหลี มันขามันพี่น้อง งามบ่ ปอด เนี่ยอีกดอกนึงพี่น้อง แบกขวานเธอเรื่อยอยู่พี่ครับไม่ดอกใหญ่เลยแบกขวานไม้มาขึ้นไว้เลยพี่ มูดอกน้อยก็มีพี่น้องพี่ จุ่มน้อยก็มี ละโงกเลี้ยงครับ แต่ว่านี่ที่เนี่ยแบกขวานอยู่เนี่ย ยกขวานออก โอ้ โอ้ผลสองดอกผลซอยกันมาได้อะ น่ะพี่น้อง ละโงกเหลียงครับ โอ้บ่เห็นจักเที่ยเนี่ยพี่น้องดอนส้นตูนหัวแต่เห็นเห็ดละโงกเหลียงนี่พี่โอ้น เห็ดละโงกเหลียงพะนะ เห็ดเพิงเหลียง <laughs> เห็นดอกไงไรสะอ่อนไรเว้าหลงหน้าหลงหลังเลยพี่น้อง เพิงเหลียงไงพี่น้อง เนี่ยครับอีกดอกนึงอ่ะพี่น้อง ตั้งกุดจูดด้วยเพียโพดดอกนี้เป็นแต่สะอ่อนบัดที่นี่ ยางงามเลยครับเพีย โอ้เพียดอกนึงอ่ะ พี่พี่ทั้งในเพียพอดวันมีดอกเดียว นี่พี่น้องเบิ้ง อ๋อตีทั่ว พูดอ่ะ โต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 หมานหมานหมานพี่น้องหมานหมาน ครับครับน้ำรุ่นน้ำเบิ้งมาหากันพี่น้องเฮ็ดเราโงกเลี้ยงมันอันนี้แต่เก่าออกเป็นหมูแล้วครับ อีกดอกนึงพี่น้อง โอ้มีถุงแนวเห็ดอีหลีพี่น้องดอนนี่ อันนี้เพิงขาวเพิงเพิงนั้น ว่าเป็นเพิงเหลืองครับพี่น้องอีกดอกนึงครับ เพิงเหลืองงามอีหลีนะครับพี่น้องเพิงเหลืองเนี่ย นะ นี่ครับอีกดอกนึง เห็ดกอครับ สองดอก เห็ดกออีกดอกนึงครับ โอ้ กะสีแก้งอะไรพี่น้อง ครับสีตะเวนแดงแล้วแต่ว่าอยู่ในป่ากันยังได้แย่งแย่งไฟ ไต่ไฟอยู่เนาะครับเนาะครับ มาหลุนมาเบิ่งมาหาน้ำกันครับผมเห็ดก้อยอีกดอกหนึ่งครับ กะสีแก้งอะไรพี่น้อง ครับสีตะเวนแดงแล้วแต่ว่าอยู่ในป่ากันยังได้แย่งแย่งไฟ ไต่ไฟอยู่เนาะครับเนาะครับ มาหลุนมาเบิ่งมาหาน้ำกันครับผม ดอกนึงครับ อีกดอกนึงครับ เห็ดกอ โอ้ลมง่อยแล้วนะโอ้คือติด โอ้ได้ได้กี่นึงไหม น้ำกันนะ จุ่มหนึ่งเพิ่นเมื่อกี้นึง ขั้นใหญ่เพิ่นเอื้อนจุ่มเนาะพี่น้องเนาะน้อยๆเพิ่นเอื้อนจีเพิ่นว่า <laughs> คนนี่ก็ได้ เอาได้ก็เฮ็ดกอแล้วครับน้องมาเบิ่ง ดอน ส่วนตัวดอนดอนที่ผ่านบ่ได้นี่พี่น้องมาเบิ่งมื้อนี้ได้เฮ็ดอีหยังเนี่ย มายามใดได้ยามนั้นอีหลีพี่น้องเบิ่งมื้อนี้
มื้อนี้ได้เห็ดเผิ่งเหลียง
เนี่ยบ่เห็นจักเที่ยนี่พี่น้องหัวแต่เห็นเห็ดเผิงเหลียงใหญ่นี่พี่น้องเบิ่ง
เห็ดปวก
เห็ดปวกตาบ
ตาบ แต่เห็ดกอ
เห็ดกอเห็ดหน้าขาวพี่น้อง
เห็ดหน้าขาว
ก็เห็ดหลกไข่เห็ดละโงกไข่นี่ก็อัศจรรย์เลยนี่มึงยกขึ้นเบิ่งไข่เห็ดละโงกไข่นี่ ข่อยจับเองโอ้นี่ เฮีย <laughs> หูย เบิ่งเอาไข่เห็ดละโงกกับไอ้
เห็ด
เออเห็ดเพิงอันนี้ใส่กันหมดเลยน่ะอันใดใหญ่กันปาด เนี่ยพี่น้องเบิ่ง พี่น้อง พออีกแล้วครับเห็ดปวกพี่น้องมาที่นี่ ออกจากดอนนั้นมา มันมาเห็นเห็ดปวก เห็ดปวกแดงปวกฟ้านพี่น้อง งามหลาย เห็ดปวกฟ้านครับผม ปวกฟานปวกฟาน ซุปเสียบเลยพี่น้อง แกงก็ดี แกงก็ดีซุปก็แซ่บ เห็ดปวกฟาน หลายดอกอยู่ครับ แกงอะไรพี่น้อง พี่น้อง เผิงเหลียงนี่ครับ โอ้เผิงดำพี่น้องว่าแม่นเผิงเหลียงคือจัง เขาเอาอยู่ดอนนั่นนะพี่น้องเนาะอันนี้เป็นเผิงดำครับผม เสียงนกเสียงหนูก็เริ่มฮ้องแล้วพี่น้อง เสียงท้องซองฟ้าแล้วไปลุยน้ำกันต่อครับผมพี่น้อง พ่อเห็ดเผิงเผิงยัง
เพิ่งไฟฮะเดี๋ยวดอกไงไง
เผิงไฟ อ๋อคือเป็นผู้รู้คือเห็ด
อ๋อบ่แม่นอันนี้
บ่แม่นเห็ดสีกระเดียนนั่นแหม่
บ่แม่นทุกคน
โอ้ตัวกันมานำกันกับตัวกันแบบที่นี่
<laughs> โอ้ยมางามแต่พี่น้องคุณน่ะ
นี่ เห็ดเผิงไฟเผิงเขาเผิงไข่แหละครับ
อืม
เห็ดตามชื่อ นี่กำลังเป็นถุงเขาไว้มันใหญ่เดี๋ยว เพิ่งจะได้หลายตัว สามดอกในหม้อนึงวันนี้นะครับมันใหญ่เลย นี่ครับดอกนึง
อืมคุณน่ะ ดอกงามเลย
เคลียร์มันเคลียร์มีอีก เคลียร์จักหน่อยเคลียร์หลาย
โอ้ยมันจะกินหน่อยมัน
มีน้อยโอ้ ครับเห็ดเผิงไฟครับผม แกงแล้วพี่น้องนกห้องจอแซวแล้วโอ้เห็ดเผิงไฟงามเลย จ้ะ โอ้พี่น้องมึง ย่างเสียบเลยครับพี่น้องเห็ดเผิงกันเนี่ยนะ นี่ดอกนึงข้างในน้อยๆ โอ้กี่น้อยก็มีอยู่พี่น้องถมไว้ก่อนถมไว้ก่อน ดอกเห็ดเผิ่งฝ้ายพี่น้องหลายดอกอยู่พี่น้องนะเห็นบ่ โอ้ดอกนึงพี่น้องโอ้นั่นนึงนะ นะ เก็บน้ำกันครับผม เก็บน้ำกันเก็บน้ำกัน เป็นเงาเลยพี่น้องเบิ่ง ดูล่ะ เออเป็นเงาเลยพี่น้อง อืมอุ้ยมางามแท้ ดูล่ะ พุ่นซุ่มหนึ่งพี่น้อง ขาวเพียๆอยู่พี่น้องเห็นบ่ งามแท้ไหม ดอกนึงพี่น้องกี่น้อยก็หลายอยู่ครับผม กี่น้อยก็หลายกี่น้อยก็หลาย เนี่ย พอสัวดอกใหญ่ดอกบานนี่ได้เป็นหมอพี่น้องเอ้ย น่ะ เว้ยงามบ่พี่น้องตาสะออนบ่ตาสะออนเนาะเนี่ยอีกดอกนึงพี่น้อง สามพุ่นสามยุ่มหมดตัวเนี่ย เอาเอาบ่ได้ตั้งแล้วพี่น้องกล้องถือย่างเก็บแล้วพี่น้อง ชั่วโมงเร่งด่วน อืม พี่น้องอีกเหรอเจ้าเพื่อนเป็นยุ่มอยู่พี่น้องเพื่อน เนี่ย โอ้เป็นตาสะออนพี่น้องเฮ็ดเผิงไฟ โอ้หัวหักแล้วตัวนี้ว่าจะจงไว้เนี่ยวะ ซุนแล้วพี่น้องซุนแล้วต้องเอา ซุนแล้วต้องเอาซุนแล้วต้องเอาเพีย เนี่ยพี่น้อง คุณน่ะ คุณน่ะ ดอกหนึ่งครับ มันไปพี่น้อง ถืออยู่ในอุ้มป่ะ ถืออยู่ในอุ้มพี่น้อง เนี่ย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  โอ้เสียงไว้ได้เพียงสองดอกนี่แม่ โอ้สองดอกนี่เสียงไว้ก่อนพี่น้อง อยู่ในอัตคัดเติบเที่ยวคนบ่เห็น โอ้หนุ่ม หนุ่มใบตองยังไปถือเห็ดอยู่พี่น้องมึง หนุ่มใบตองมาปลูกเห็ดตัวนี้ไว้ว่าซั่นว่าเพื่อผมปองงองลง ปลูกสองดอกนี้ไว้เสียงเสียง ดอกนึงครับ ดอกเดียวน้อยๆอ้อยๆเลยพี่น้อง เคลียร์ไปเคลียร์มาอยู่นี่ครับผม นี่พี่น้อง มัน งามบ่ จีน้อยก็ยังมีอยู่ครับผม เห็ดเผิ่งฝ่ายนี่พี่น้องปิ้งแห้งแซ่บเลยพี่น้อง ปิ้งคือเขาปิ้งปลานี่พี่น้องปิ้งให้สุกหอมหวานพี่น้องนี่ปิ้ง นี่คือดอกนึงพี่น้อง โอ้นี่มันจะขึ้นล่าเลยนี่ ส่งจะขึ้นล่าท่านนี่โอ้บ่ทันได้ขึ้นอยู่พี่น้อง ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ เห็ดเผิ่งตองพี่น้อง โอ้แมงเกาะ โอ้เผิ่งไตไก่ตัวนี่แม่ เผิ่งไตไก่พี่น้อง เนี่ยวันเห็ดเผิ่งนั่น เผิ่งไตไก่ครับผมแท้ เผิ่งไตไก่เผิ่งไตไก่พี่น้อง โอ้ดอกนี่แมงเจาะ โอ้เผิ่งไตไก่ออกเห็ดเผิ่งพี่น้อง เห็ดเผิ่งหยังเบิ่งน้ำกันพี่น้อง โอ้เป็นหยุมเป็นเงาเลยพี่น้อง โอ้นี่คือเป็นเห็ดเผิ่งข้ามบ่พี่น้องนี่เห็นบ่เห็ดเผิ่งข้ามอีหลีพี่น้องนะเห็นบ่ บายแล้วดำเลยพี่น้องเห็ดเผิ่งข้ามครับผม โอ้หมดก็ได้ นี่ดอกนึงครับ เห็ดเผิ่งข้ามพี่น้อง ขั้นบ่ายมันจะดำเลยพี่น้อง เห็ดเผิ่งแดงครับผม เพราะเห็ดเผิ่งแดงเลยพี่น้อง เผิ่งแดงขาลายเผิ่งเสียบนี่พี่น้อง เสียบอีหลีครับนี่ เผิ่งแดงนี่ขาลายนี่ สี่ดอกครับ ซ้ำนี่กำลังแกงดีพี่น้องนี่บานๆจักหน่อยนี่ แดงขาลาย ที่ดอกนึงพี่น้องเดี๋ยวมันบ่เห็น เดี๋ยวมันบ่ได้ไปน้ำมูเนาะเจ้า อีกสองดอกนึงครับ กำลังพอดีเลยพี่น้อง ขึ้นลากก็มี เห็ดแสบพี่น้อง แดงขาลายครับ อู้ดอกยางงามเลย หัวหักไว้ไว้เลยครับเนี่ย แดงขาลายดอกนี่ดอกบักย่างไงเลยพี่น้องนี่ ถ้าดอกจังสี่หมดนี่เต็มตาแล้วครับนี่ <laughs> นี่นะ ดอกน้อยดอกไงพี่น้องมันก็มาหาคือกันพี่น้องพุ่นอ่ะ อู้ฝนตก ฟ้าครึ้มพี่น้องเขาให้เขาสวนบ่ได้กะ ขึ้นมาเทิงเขาหาเก็บเห็ด <laughs> พี่น้องพออีกแล้วครับ มาไต่ไก่
อืมดังหน่อยๆนึงกันนี้
โอ้ยปุ๋ยจะเอาดอกง่ายๆให้ข่อยก่อน
<laughs> สะอ่อนป้า
เฮ้ยข่อยบ่เอาชอบดอกดอกน้อยนี่
ด งามเถอะวะ
เอานี่ดอกน้อยมันบัดที่นี่มันต่ำ
ใส่ไก่งามงามนี่ดอกนึง
นั่น ไตไก่
อู้แข็งดีเท่นี่ไหม
คันจังสี่แล้วโอเคเลย
อืม
คันจังในตาบ่ท่านได้โอเคไปเลยพี่น้องเพิ่นแก่เลยพี่น้องแก่กับอ่อนมันต่างกันบ่
แต่ว่าก็แต่ก็ยังแข็งอยู่จ้ะ
แต่มันแข็งอยู่ แกงเสียบครับไตไก่ดอกนี้พี่น้อง อ่อนงามเพิ่นก็ตั้งอยู่กลางเดือนเลยื
อ มแข็งเป๊กเลย ยางงามเลย
โอ้ย แข็งแต่พุ่นทองแต่แข็งเปียกคนนะพออีกแล้วครับ
เอาสี่ดอก
ว้าที่ดอกห้าดอกมันก็นี่ไหม เป็นยุ่ม กำลังนุ่มๆเลย
อืม
เอาเลยนะ
อืมงามค่ะ
ที่เห็ดไตไก่พี่น้อง
นี่ดอกงามๆขวด <laughs> เพีย
โอ้ นี่ มันเป็น
ว่าแข็งเป๊กมันเลยคือขวดนะแข็งงามคักปะ
มันเกิดน้ำขวดสปอนเซอร์ตัวนี้
ดอก พี่อีกอะ
พี่พี่เอาดอกนี้ก่อนสินี่
เอ้า ป้าดดอกนี้งาม เพีย จ้ะ
โอ้เป็นเป็นยุ่มเลยพี่น้อง
อืม อุ้ย งามงาม
พี่น้องอีกสองดอกนึงมีตัวบ่มีเชียงใดเสีย เอาไปดอกนึงเห็นแบบๆนึงครับ เดี๋ยว อู้เกิดในป่าเพชรนี่พี่น้องกำลังนุ่มๆเลยครับผม อ่ะพี่น้องมาเบิ่งผลงาน <laughs> ได้ตาหนึ่งอยู่พี่น้อง ทอดกันแล้วพี่น้องทอดกันแล้วตาได้ตาหนึ่งแต่ว่าเขาก็จะไปหาอีกอยู่พี่น้อง จังไดก็ น้ำรุ่นน้ำเบิงน้ำหาน้ำกันอีกจากวางจากข้าวเนาะครับเนาะอ่ะพี่น้อง แต่ว่าตานี่เขาก็จะได้ปิดไว้ก่อนพี่น้อง ปิดไว้คัดไว้ตอนนี้ก็จะเอาตานั้นไปหาสิได้หรือบ่ได้สิมันอีกบ่กะน้ำรุ่นน้ำเบิงน้ำกันครับผม ไข่เห็ดละโงกครับ นี่ไข่เห็ดละโงกขาวพี่น้อง ให้เห็ดละโงกขาวครับ เห็ดเผิ่งคำพี่น้อง งามบ่ อันนี้บ่แม่นเห็ดเด้อพี่น้องเด้อนี่ บักแนงครับพี่น้อง <laughs> อย่างเจ้าไว้นี่ว่าเห็ดบ่แม่นพี่น้อง เห็ดเผิ่งคำครับผม สามดอก อย่างงามเลย อู้ขาใหญ่ดิ ไปแห้งมาเลยพี่น้อง มันสิแหล่ สามดอกครับพี่น้องอีกดอกนึงพี่น้อง เผิ่งข้ามครับผม นี่เห็ดเผิ่งแดงขาไล่พี่น้อง เห็ดหยัง เห็ดหยังเห็ดเผิ่งข้าม
เพิ่งค้ำ ป๊าดคุณน่ะ
วันเห็ดเผิ่งขาแดง แดงขาไล่ เห็ดเผิ่งข้ามครับผม
คุณน่ะ
นี่สองดอกของยางงามเลย อีกสองดอกนี่ให้งามครับพี่น้องมึงเนาะ
อืม เห็ดเผิ่งค้ำเห็นหรือว่าเห็ดเผิ่งขากุล
ดอกน้อยๆดอกน้อยๆดอกน้อยๆอย่าซน อีกดอกนึงครับ เผิ่งข้ามครับ โอ้ผมก็ขางไม่เพิ่งนั่น โอ้ถ้าพี่กันนี่อีกครับมาครับ นี่อีกดอกตูมนึงอ่ะ นี่อีกจุ่มนึงครับ พี่น้องเดี๋ยวเห็นแต่ไก่เลยครับพี่น้องเห็นบ่ แดงใจไว้อยู่ครับผม เห็นอันเก่าแล้วครับ หนึ่งข้าม อีกสามพี่น้อง โอ้ดอกนี้คือเป็นขารีบๆ <laughs> พี่น้องอีกสองดอก ขาเพิ่นสิบ่งามบัดนี้พี่น้องเฮ็ดอันนี้ ขาเพิ่นสิเป็น ขาโกนเนาะพี่น้องเนาะ ขาบางอันก็บ่โกนนะว่าบ่โกนบ่ดอกดอกนึง ครับอีกดอกนึง อีกดอกนึง <coughs> เพิ่งไกลๆกำลังงามๆเลยครับ นะ หลายดอกกัน กำลังงามเลยครับเนี่ย นี่ครับดอกนึง อีกดอกนึงครับ สามนะครับ อันนี้สามดอก ใกล้ๆพี่น้อง อีกสองดอกครับ เอาพี่น้อง มาเบิ่งความหมานของเฮามื้อนี้พี่น้องความหมานเฮาหมานบ่มาเบิ่งพี่น้องดูดะ ได้เห็ดเพิง เห็ดกอ เห็ดเพิงอันนี้งามๆนี่พี่น้องนี่ เพิงหยังเพิงไตไก่งามหลายพี่น้อง <laughs> มีความหมานมาฝากพี่น้องก็พอสมควรอยู่เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ คือสิพอไว้แค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะจังใดก็ให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีครับผมสวัสดีครับ